ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ตู้ขายปากกาหยอดเหรียญนะครับผม เป็นแบบรับตามสเปคนะครับ รับตามแบบเหรียญนะครับหนึ่งช่องจ่ายไม่มีปุ่มกดนะครับผม หยอดเหรียญปุ๊บจ่ายปากกาทันทีหนึ่งแท่งนะครับ ตัวตู้เป็นตู้เหล็กนะครับ ขนาดความกว้าง สี่สิบ เซน สูง ห้าสิบเจ็ด เซน ลึกเข้าไป ยี่สิบ เซนนะครับผม ก็เป็นตู้ control นี่แหละครับ แล้วเราก็ออกแบบเจาะอุปกรณ์ต่างๆ ใส่เข้าไปนะครับ ที่ด้านข้างตู้นะครับ จะมีช่องเสียบไฟนะครับ เป็นช่องเสียบไฟแจ็ค ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ผมจะมีไปให้ด้วยนะครับ ด้านหนึ่งเสียบปลั๊กไฟบ้านอีกด้านหนึ่งก็เอามาเสียบเข้าตู้ได้เลยนะครับผม ตัวกลไกนะครับ เป็นกลไกจ่ายปากกางาน ทรี ดี Print นะครับของ ทางเพจเองนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นอะคริลิกใสเห็นตัวปากกานะครับ บรรจุปากกาได้ประมาณ สิบหก แท่งนะครับ หรือถ้าอยากให้ได้มากกว่านี้ก็ ซ้อนตัวกลไกเข้าไปนะครับ ซ้อนไปด้านหลังก็จะสามารถบรรจุปากกาที่รอจำหน่ายได้มากขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองเทสกันนะครับ หลังจากเสียบไฟนะครับ จะมีไฟ แอล อี ดี ติดที่หน้าตู้นะครับ แล้วก็มีเสียงสัญญาณสามติดนะครับ เครื่องพร้อมทำงานนะครับ สามารถหยอดเหรียญได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมใส่แบบเหรียญไว้แล้วนะครับ เป็นแบบเหรียญห้านะครับ ใส่ไว้ด้านหลัง เหรียญอื่นมันจะไม่รับนะครับ มันจะรับเฉพาะเหรียญห้านะครับผม อันนี้เหรียญสองบาทนะครับ มันจะคลายออกที่ช่องด้านหน้านะครับ เหรียญบาทนะครับ อ่า มันก็จะไม่รับนะครับผม มันจะรับเฉพาะห้าบาทนะครับ เหรียญสิบมันก็จะไม่รับเหมือนกันนะครับ อ่า คราวนี้ลองห้าบาทนะครับ การทำงานก็คือหลังจากหยอดเหรียญจะมีเสียงสัญญาณสองติดนะครับ หลังจากนั้นกลไกจะทำการจ่ายปากกาหนึ่งแท่งนะครับ เมื่อจ่ายปากกาเสร็จจะมีเสียงสัญญาณสามติดนะครับ ก็ได้ปากกาแล้วหนึ่งแท่งนะครับผมจบกระบวนการก็รอรับเหรียญต่อไปนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีปุ่มกดนะครับ เนื่องจากเป็นแบบหนึ่งช่องจ่ายนะครับ ก็หยอดปุ๊บจ่ายปากกาทันทีเลยหนึ่งแท่งจบ แต่ถ้า มีให้เลือกสองช่องนะครับ ก็จำเป็นต้องกดนะครับ เพราะว่าเราต้องเลือกสินค้าว่าจะเลือกเอาตัวไหนนะครับผมก็ถึงจะต้องมีปุ่มกดเพิ่มเข้าไป แต่ตัวนี้หนึ่งช่องจ่ายไม่จำเป็นนะครับ หยอดเหรียญปุ๊บจ่ายปากกาเลยจบนะครับ ง่ายๆเลยครับการทำงาน หยอดเหรียญจ่ายปากกา อยากได้สองแท่งก็หยอดไปสองทีนะครับ โอเค ส่งงานเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตู้จ่ายปากกา เออ ตู้ขายปากกานะครับ ตู้ขายปากกาหยอดเหรียญแบบหนึ่งช่องจ่ายรับเหรียญได้ตามแบบเหรียญนะครับ เป็นตู้ประกอบเสร็จเลยนะครับ เสียบไฟใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ สนใจติดต่อทางเพจมาได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ